เชิญครับ ครับ อาทิตย์
ก็ได้แค่บาท
สีหนึ่งแปดสิบบาทครับ
ที่สิขายแพงสมบูรณ์ก็บ่เปิดให้น้ำเบียร์
บ้านผมกับคุณอยู่พุ่นหลาบ้างสมบูรณ์
อยู่ใส่
อยู่ไอ้
แป้งนะลูกว่าซื้อปูซื้อแป้งนะ
คุณคุณไหนนอก
ไม่เอาสองถุงเลย
สองถุงร้อย
โอ้ยได้แบบนี้ได้ดีแบบ
ตอนนี้กำลังจะทำเมนูอะไรครับ
ต้มยำปลาบู
ต้มยำปลาบู
ใช่ครับต้มยำน้ำใส
ต้มยำน้ำใสเป็นปลาบู
ปลาบูปลาบูแม่น้ำแน่นอน
สดแน่นอนใช่ไหมครับ
สดแน่นอนครับ
คือเราใช้มะนาวสดไม่ใช้มะนาวเทียมใช่ไหมครับ
มะนาวสดครับ
มะนาวสด
ขวดนี้เราจะไม่ใช้เลย
อ๋อมะนาวขวดเราจะไม่ใช้
พริกแกงเราตำเองนะครับ
อ๋อน้ำพริกน้ำพริกแกงนี่โขลกเอง
โขลกเองนะครับทำเองรสชาติได้จัดหอม
ที่เห็นอยู่นี่คือหนูนาใช่ไหม
หนูนาครับหนูนาแท้
ที่ที่กำลังทำอยู่นี้คือเมนูอะไรครับ
ผัดเผ็ดหนูนาครับ
ผัดเผ็ดหนูนา เป็นหนูจากท้องนา
หนูจากหนูจากท้องนาคือธรรมชาติเลย
นะครับ
ไม่ใช่หนูเลี้ยง
จะย้อนออกมาเรื่องนี้
อันนี้ผ่านมาแล้วก็แวะเหรอครับ
ผ่านมาแล้วก็แวะกินแล้วก็อร่อยติดใจเลยครับ
อ๋อปลาส้ม
ปลาส้ม
เราเป็นปลาจากเขื่อนด้วยนะ
โคตรอร่อย
โคตรอร่อยเลยครับ
โคตรอร่อย
อ่า
ซื้อแล้วก็ต้องซื้ออีก
ซื้อแล้วต้องซื้ออีก
ใช่ใช่เนี่ย
อันนี้เคยเคยแวะที่ร้านนี้ไหมครับ
ไม่ไม่
เคยครั้งแรก
อ๋อครั้งแรกก็โฆษณาให้ร้านเลย
อร่อยมาก
เพราะอร่อยจริง
ที่กล้าตัดสินใจซื้อทีแรกซื้อสองทีนี้
ซื้ออีก
ด้วย
มันโคตรอร่อย
จริง
แล้วก็เจ้าของร้านก็
อร่อยจริง
เอามาให้ชิม
แซ่บจริง
เจ้าของร้านใจดีเงี้ย
เจ้าของใจดีหน้าตาดีด้วย
อ่า
โคตรอร่อยเลย
อืม
คำว่าอร่อยใช้ไม่ได้หรอกต้องใช้ว่าโคตร
สูตรอร่อยนะ สดสดแล้วก็พริก แล้วก็นี่เข้าไปด้วย
อืม
สุดยอด
แซ่บ
แซ่บหลายตั้งแต่กินมาเนี่ยเนี่ยนะ
ที่เห็นอยู่นี่คือ
ผัดเผ็ดหนูนา
ผัดเผ็ดหนูนา
ครับ
เป็นหนูจากท้องนา
หนูจากท้องนาบ้านเราเลย
ที่
ครับ
ทำแล้วในครัวฉุนเลยเนาะเมื่อกี้
ใช่
อ๋อแล้วนางเอกของร้านเนี่ยคือ
เป็นกากหมูมีตัง
มีตังเพราะ
เพราะเป็นชื่อของลูกชาย
ครับ
กินแล้วก็จะมีตังค์
กินแล้วก็จะมีตังค์ ครูครับมามาทานกันที่นี่ปกติไหมครับ
มาบ่อย
มาบ่อยนะครับ มันเป็นเมนูอีสานเรา
อร่อยแจ่วฮ้อน
แซ่บเนี่ยครับ
แซ่บ
นัวไหมครับ
ถูกปากคนอีสานนัว
อ๋อ
มีนมเหรอ
สรุปสรุปแล้ว แบรนด์ที่ตั้งมาชื่อ กากหมูโบราณมีตังเนี่ย
มีตังค์ก็คือว่ามีช่วงหนึ่งไม่มีตังค์เลย
อ๋อ
เราคิดได้ว่าเราต้องมีตังค์
ครับ
แล้วก็มีน้องก็เพราะเพื่อน้องมีตังค์คืออยากมีตังค์เพื่อน้องมีตังค์
ตอนนี้กำลังจะทำเมนูอะไรครับ
อ่าต้มยำปลาบู
ต้มยำปลาบู
ใช่ครับต้มยำน้ำใส
ต้มยำน้ำใสเป็นปลาบู
ปลาบูปลาบูแม่น้ำแน่นอน
สดแน่นอนใช่ไหมครับ
แน่นอน
มีนมเหรอ
ขายของที่เป็นเรือ
ที่ต้องใช้เตาถ่านนี่เพราะว่ามันจะเกิดความหอม
ใช่
ธรรมชาติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช้เตาถ่าน
ใช้ฟืนเนี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาวางไว้เหรอ นี่บอก พี่เมย์จับจับเอาค่ะไปจับ เขียนเขียนเอามาเขียน
ปกติมาที่ร้านนี้กันประจำไหมครับ
อ๋อ
ก็มาบ่อยอยู่
มาบ่อยเหรอครับ อาหารเป็นยังไงบ้างครับที่นี่
อร่อยนะคะ
อร่อยนะแซ่บ
ใช่รสชาติรสชาติดี
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เย็นสบายนะคะ
ธรรมชาตินะ จากจากการทำแคบหมู จน จนก้าวมาสู่ร้านอาหารนี่มันยังไงครับ
ก็เป็นคนแบบว่าชอบทำอาหารให้เพื่อนๆทานอยู่แล้วค่ะ
ครับ ครับ
คือแบบทำให้น้องคนนี้ทานน้องบอกว่าเฮ้ยพี่อร่อยพี่น่าจะไปทำร้านอาหารนะอะไรเงี้ยแล้วก็น้องอีกกลุ่มนึงก็จะแบบชอบทำเป็นจิ้มจุ่มค่ะแล้วก็เป็นแบบพวกหมูกระทะน้ำจิ้มเราก็จะทำกินเองอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากค่ะแล้วน้องบอกว่าอุ้ยพี่น้ำจิ้มมันอร่อยนะ
ครับ
พี่ไม่ลองไปทำขายดูหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบจะดีเหรอจะดีเหรออะไรเงี้ยค่ะแบบต้องดีสิพี่อะไรเงี้ยก็เลยแบบ นั่นแหละ
อยาก
คือตัดสินใจออกมาอยู่ตรงนี้อะค่ะ ก็
ตอบรับได้
แล้วการการการดำเนินดำเนินร้านเนี่ยในช่วง ตอนนั้น เหนื่อยไหมครับที่เราต้องประคองชีวิตตนเองลูกในช่วงโควิดแล้วจนมาถึงวันเนี้ยครับ
ค่ะ ก็ก็พอได้เหมือนกันนะ
พอได้
ก็สู้สุดๆเหมือนกันนะคะค่ะสู้ยังไงก็สู้ค่ะเพราะเพื่อลูกเพื่อครอบครัวค่ะ
ก็ต้องสู้ อืม
เพื่อน้องมีตังค์เผื่อน้องเขาจะได้เรียนสูงๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อเพื่ออะไรนะครับอะไรมีตังค์ครับ
เพื่อเพื่อน้องมีตังค์ค่ะ
เพื่อน้องมีตังค์
ค่ะเพื่อน้องมีตังค์จะได้มีตังค์
เพื่อน้องมีตังค์จะได้มีตังค์อ๋อที่มาที่ไปของ
<chuckles>
ยี่ห้อเนี่ยคือ
ค่ะค่ะใช่ค่ะค่ะชื่อของน้องเลยค่ะชื่อน้องมีตังค์ค่ะ
ชื่อของน้อง ก็คือ
อยากมีตังค์
ค่ะ
พูดง่ายๆคือเราอยากมีตังค์
ค่ะ
เพื่อน้องมีตังค์
เพื่อน้องมีตังค์
ก็เลยตั้งชื่อค่ะเพื่อน้องมีตังค์
อ๋อครับ